อยู่กับช่องเจ็ดหนึ่งพาเพลินนะคะ อยู่กับช่อง กินข้าวหน้าลาดกระบัง
ของกินย่านลาดกระบังใช่ไหม วันนี้มากินร้านอะไรครับ อันนี้ขายที่ลงในเพจใช่ไหมพี่ ขายมานานยังครับ
นานแล้วค่ะ
ประมาณ
เข้าปีที่สอง
อ๋อสองก็คืออยู่นี้ตลอดเลย
จ้ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปลงในเพจให้นะครับ
น่ารัก
ครับผม เอาข้าวหมกไก่กับข้าวคลุกกะปิครับผม เมนูนะครับ ก็มีข้าวหมูแดง ข้าวหมกไก่
พ่อโทรศัพท์หนูหายไปไหน
ข้าวคลุกกะปิอร่อยแน่นอน ก็มีการใส่แมสนะฮะ ดูสะอาดน่าทานนะครับ
กุ้ง
เดี๋ยวเราลองดูครับ
หนูชอบแตงกวาขอแตงกวาเยอะๆหน่อย
ได้สิ แตงกวาเยอะๆเลยเหรอลูกเหรอ
หนูชอบกินแตงกวา
เหรอเออ
นะครับ เดี๋ยวเราไปรอพี่โตนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำของแม่ค้านะครับ ก็ น่ากินเลยทีเดียว
คือข้าวคลุกกะปินะคะนี่ก็คือข้าว
หมกไก
หมก่ไก่
น่ากินไหมคะ
อืม
อ่าถือถือ
อันนี้ของหนูเหรอ
ของป้าค่ะ
หนูอยากกินอันนี้
ดูเครื่องนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปก่อน อันนี้น้ำซุปนะฮะ ก็จะมี กาก เหมือนกากเจียวนะฮะ แล้วก็ ครับ ก็ กินกันเลยนะครับ ผมบีบมะนาวตลอด ลองน้ำซุปนะครับ อืม น้ำซุปนี่คือหอมมาก ก็อันนี้ลองน้ำจิ้มนะครับ อืม เปรี้ยวกำลังดี เผ็ด เผ็ดกำลังดีนะครับ อืมกินกับไก่ อืมเขาฉีกให้อ่ะแล้วราดน้ำจิ้ม เผ็ดเดี๋ยวกินน้ำเปล่าเอา อันนี้ อืม ลองดู มันเผ็ดไง แต่ว่ามันอร่อย ลองกินดู อืม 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 นี่ครับ
อย่าลืมมากินข้าวร้านนำนำโชคนะคะ